นี่ค่ะ สีเหลืองอ้วนๆ สวยๆ น่ารัก อืม คุณยายก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆค่ะ แต่ละโซนนะคะ แต่ละโซนวันนี้ <laughs> คุณยายมาทางนี้ ทางนี้ โซนนี้ นะคะ โซนนี้ นะเห็นไหมคะ เสียงร้องเรียกกันน่ะ เรียกหาคู่ เดี๋ยวนี้ก็จะตามไป เดี๋ยวสัก ตัวหางแดงก็ยังไปเลยค่ะ ได้ยินเสียงร้องอ่ะนะเห็นไหม อ้วนๆอ่ะอ้วนๆอ่ะ ได้ยินเสียงร้องเรียกทีไรนะ เขาก็จะสะดุ้ง ถ้ายินเสียงร้องข้างบนน่ะ บนต้นไม้นะคะ เห็นไหม เขาเรียกคู่ค่ะ ตัวแดงไปแล้ว เหลือตัวเหลืองไม่ไป นี่ไงคะ เนี่ยยังอยู่นะคะ เนี่ยอ้วนมาก น่ารักมากเลย หางสวยด้วย เนี่ยลงมาอีกแล้ว เป็นตัวที่สวยอีกตัวหนึ่งค่ะ กระรอกในสวนนี้ นานๆเขาจะได้เห็นเขานะคะ เห็นไหม คุณยายก็ มัวแต่ชมเนาะ เพราะว่าตัวเองชอบ ตัวเองชอบกระรอก แต่คิดว่าคนอื่นจะสวยไปด้วย น่ารักไปด้วยค่ะ เนี่ยอ้วนๆอ่ะ อยากจับเขาเนาะ แต่จับไม่ได้ เห็นไหมคะ เนี่ยนุ่มๆเลยอ่ะ ขนนุ่มๆเลยอ่ะค่ะ เนี่ย แต่จับเขาไม่ได้ เขาแค่มากินอาหารแล้วก็มาโชว์ให้เราดู นี่ค่ะ โอ้ย โอเคค่ะ วันนี้คุณยายมาสวนนี้ ค่ะกระรอกเขาได้ยินเสียงเรียก บนต้นไม้เขาก็ขึ้นไปกลับขึ้นไปทั้งสองตัว เขาจะลงมา ที่ไม่มี ถ้าไม่มีผลไม้นะคะ เขาจะลงมา แต่ถ้ามีผลไม้ยังไงเขาก็ไม่ลงค่ะ มีผลไม้มาให้ ตามต้นไม้ ทุกต้น ที่เลี้ยงอยู่ ตัวนี้มาทีหลังค่ะ มาทีหลัง ตัวอื่นอิ่มหมดแล้ว เหลือเขา นี่ค่ะ เหลือเขาตัวเดียวเนี่ย เอ้าไปอีกแล้ว หางแดงมาทีหลังเพื่อนยังไม่อิ่มเลยค่ะ เนี่ย ตัวเนี้ย ไม่ใช่ท้องแดงนะคะ ตัวนั้นจะแดงหมดทั้งตัว ตัวนี้จะหางแดง นี่ค่ะ กินทีหลังเพื่อน แต่คุณยายก็รอ รอให้อาหารเขาก่อนค่ะ ให้อาหารเสร็จ ก็จะเดินไปอีกโซนหนึ่งค่ะ จะมีอีกโซน สองวันยายไม่ได้ไปให้อาหารเขา นี่ค่ะ เจ้าหางแดงตัวสวย อืม มาช้า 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 เนี่ยค่ะ ติดคอไหม ค่อยๆกินนะ ค่อยกินนะ อืม ยึกยักยึกยัก กำลังกินอาหารค่ะ กินอาหาร มาหลังเพื่อน กินช้าหน่อยค่ะ อื้อหือ หันหลังมาไม่หันหน้ามามองเลย เจ้าหางแดงเอ้ย เจ้าหางแดงเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายพามาชมกระรอกอีกค่ะ นี่ค่ะ กระรอกวันนี้ลงยังลงมาตัวเดียวยังเพื่อนยังไม่มาค่ะ คุณยายให้อาหารเขา แต่วันนี้ ไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ มีแต่นกเอี้ยง นกเอี้ยง นกเอี้ยงค่ะ <laughs> ทางโน้น ทางโน้น ร้องเจี๊ยกจ๊าก กินเหงาเหงาอยู่คนเดียว อยู่ตัวคนเดียว อ้วนๆเลย ได้อาหารทุกวัน นะคะ อ้วนๆ อ้วนๆน่ารักค่ะ ว้าว <laughs> เหมือนใส่รองเท้าบูทเลยอ่ะ แม่ลูกคู่นี้ เนี่ย อ่ะ กลัวลูกไม่ได้กิน อืม อืม เนี่ย ไม่ห่างกันเลยค่ะ รอเพื่อน ไม่มีเพื่อนมาเลยค่ะ อืม ได้กินอิ่มแล้วตัว มาตัวเดียวเนี่ย ได้กินอิ่มแล้ววันนี้ เอ้า ท้องขาวมาแล้ว เอ้า ท้องขาวมาแล้ว พลาดไม่ได้งานนี้ ท้องขาวต้องมา มาแล้ว พลาดไม่ได้เลย ท้องขาวต้องมา นี่ค่ะ เนี่ย มาแล้ว ดีนะไม่ฉี่ราดมาอีก เนี่ย ท้องขาว ยังเหลือหางแดงนะคะ ทีนี้ หางแดงยังไม่มา อ่ะ ท้องขาวมาแล้ว มาคู่กันแหละ เอา เอา ท้องขาว เพื่อนไปไหนไม่มา หืม ท้องขาวคนละโซน ไม่มีเพื่อนเลยวันนี้มีสองตัว ที่จริงเขาจะมาหลายตัวนะคะ โซนนี้ อย่าแย่งกัน กินด้วยกัน กินด้วยกัน ขนม ขนมจะปิดกล้อง เอานั่นป้อนกันอีกแล้ว โอ้ย <laughs> ตัวโตเท่ากันนี่ยังป้อนกันเลย ว่าอยู่ ทำไมเดินตามกันจัง เขาป้อนอาหารกันค่ะแม่ลูกเขา อืม อืมป้อนอาหารกันน่ะนกเอี้ยง ตลอดเลย แบ่งปันกันอ้าวแบ่งปันกันอารมณ์มาแล้วค่ะ ลมค่ะลมลมลม แบ่งปันกันกิน จะได้อิ่ม ไม่ต้องกลัว นู่นป้อนกันอีกแล้วคู่นั้นน่ะ นั่น นั่น นู่น เจ้านกเอี้ยงคู่นั้น ป้อนอาหารกันค่ะ สองตัวนี้ ก็เป็นเพื่อนกัน กินด้วยกันไม่ทะเลาะกัน เอาไปโน่นแล้วครับโน่นแล้ว นู่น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 อิ่มมาก่อนเพื่อนอ่ะ อิ่มอิ่ม ไปโน่นแล้วค่ะนู่น ทำไม <laughs> โอ้ไปแบบไม่บอกเลยนะ ท้องขาวยังไม่อิ่มค่ะ ท้องขาวยังกินอีก ท้องขาวก็จะอยู่ ฮะก็ไปเอาอะไรนู่น นู่นมันมีอะไรตรงนั้นน่ะ มีอะไรนู่นกลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้วค่ะน่ะนะ เอ๊ะเขาไปไหนอ่ะ สงสัยจังเลย ว่าตรงนั้นมีอะไร อืม ดูคู่นี้ ไม่ห่างกันเลยค่ะ เนี่ยเรียกกันตลอดเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะ นะ อ่ะแต่ท้องขาวก็ยังอยู่ อ่ะลงมาอีกแล้วนึกว่ากลับไปแล้ว โอ้ย อืม ทำไมเขาร้องเรียกกันจัง อ๋อกลับมาอีกไม่ยังไม่อิ่ม นึกว่าอิ่มไปแล้ว ตอนเช้าก็จะมีคนเดิน คุณยายก็จะปิด กล้องไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเจ้ากระรอกก็ขึ้นไปต้นไม้แล้วก็ลงมาใหม่ ลงมาอีกรอบ ค่ะ ยังไม่หมดล็อกถ้าหางแดงยังไม่มานะคะ หางแดงยังไม่มาเลย อืม อุ้ยอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว กล้องก็จะเป็นวูบวาบวูบวาบ ไม่รู้เป็นอะไร อืมคู่กันไม่ทะเลาะกันเลยวันนี้ น่ารักค่ะ พวกเขาน่ารัก อ้าวอิ่มแล้ว <laughs> กินจนอิ่ม นู่นไปแล้วค่ะหางแดงมาแล้วค่ะหางแดงมาแล้ว คุณคุณยายก็บอกว่ายังไม่หมดนะคะถ้าหางแดงยังไม่มาวันนี้หางแดงมาแล้ว นี่ค่ะ เนี่ย หางแดง สองตัวนั้นไปแล้ว ท้องขาว สีเหลืองนะคะไปแล้ว หางแดงยังอีกตัวหนึ่งนะคะหางแดง เขาจะมีสองตัวแต่ตัวนี้มาก่อน หางแดงมาท้ายเลย อีกตัวหนึ่งค่ะ โอเคค่ะคุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวก็คุณยายก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะคุณยายกับหลานๆจ้า คุณยายกับหลานๆจะเก็บภาพนกภาพกระรอกทุกวันค่ะ โอเคสวัสดีค่ะ